นะครับน้ำที่ไหลออกมาจากท่อระบาย จากฝั่ง สระพ่อใหญ่เสียงลงสระเรานะครับ ตอนนี้ก็ไหลไม่เยอะนะครับถึงฝนจะตกเมื่อคืนก็น้ำก็ไหลไม่เยอะ น้ำที่ไหลย้อนลงมาจากท่อก็จะทำให้ปลา ทับทิมขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ เขาจะ ก่อวอร์ดเพื่อที่จะวางไข่นะครับ เป็นฟองๆเนี่ยครับ ก็มีลูกปลาเล็กๆเยอะนะครับ